นี่เป็นภาพของนายจรูนชาวบ้านตำบลหนองเม็กอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการทำปลาเผาเกลือและก็น้ำจิ้มรสเด็ดแบบบ้านๆให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมและลองลิ้มชิมรสซึ่งปลาที่นำมาทำปลาเผาเกลือในวันนี้จะเป็นปลานิลน้ำหนักตัวประมาณเกือบหนึ่งกิโลกรัมเริ่มต้นด้วยการผ่าท้องเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกโดยไม่ต้องขูดเกล็ดออกจากนั้นก็ทำการล้างทำความสะอาดปลาและนำตะไคร้ยัดใส่เข้าไปในท้องของปลาและใส่เข้าไปในปากของปลานิลต่อมาก็นำเกลือมาโรยโอบให้ทั่วตัวปลาและก็นำไปย่างในเตาถ่านโดยไม่ต้องใช้ไฟแรงและทำการพลิกสลับข้างไปมาเพื่อให้ปลานั้นค่อยๆสุกอย่างสม่ำเสมอใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีปลาก็จะสุกได้ที่สามารถยกลงมารับประทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบบ้านๆได้เลย ส่วนน้ำจิ้มรสเด็ดแบบบ้านๆที่นำมากินกับปลาเผาเกลือก็ต้องพิถีพิถันกันพอสมควรโดยการเก็บเอาพริกสดที่ปลูกไว้ข้างบ้านมาตำในครกพร้อมกับใส่กระเทียมและก็รากผักชีลงไปด้วยหลังจากที่แหลกเข้ากันได้ที่แล้วก็ตักใส่หม้อขนาดที่พอเหมาะใส่น้ำมะขามเปียกผสมรวมเข้าไปด้วยจากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมดองที่สับเป็นชิ้นเล็กๆและน้ำตาลปี๊บต่อมาก็นำไปต้มในไฟอ่อนๆและก็คนไปเรื่อยๆเพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดนั้นเข้ากันหลังจากที่สุกเข้ากันได้ที่แล้วก็ตำถั่วลิสงคั่วเติมลงไปตามด้วยผักชีและก็คนให้เข้ากันอีกครั้งก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดแบบบ้านๆที่มีความเหนียวเข้มข้นพอเหมาะตักใส่ถ้วยนำมากินกับปลาเผาและก็ผักสดๆที่ให้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมติดอกติดใจหลายคนที่ได้ลิ้มลองครับ